และนี่ก็คือวิธีการปั้น Aemeath ใน หกสิบ วิ Aemeath เป็นตัวละคร ดี พี เอส ธาตุไฟที่มาให้เล่นถึง สองร่างในตัวเดียวกัน ฟังดูคุ้นๆนะ เริ่มกันที่อาวุธประจำตัวดีที่สุดรองลงมาก็จะเป็นอาวุธ ห้า ดาวชิ้นอื่นๆ ที่เอา stat มาแทนที่ส่วนสี่ดาวก็ตามรูปได้เลย ในส่วนของ Echo ใส่เป็นเซตใหม่ได้เลย ดาวนำทางสู่แดนไกล ตัวของ Main Echo จะใส่เป็นบอสประจำสัปดาห์ตัวใหม่ซิจิเลียม ทางด้านของ Main Stat cost สี่ใส่เป็นค่า crit stat ที่ขาด cost สามเป็นโบนัสฟิวชั่นสองช่อง หรือจะเป็นโบนัสฟิวชั่นหรือ เอ ที เค ก็ได้ cost หนึ่งใส่เป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ sub stat เน้นไปที่ Energy Regen สัก หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตามด้วยค่า crit ที่ขาด เอ ที เค เปอร์เซ็นต์แล้วก็ Resonance Liberation แล้วก็ เอ ที เค Flat เนาะการ Up Forte เน้นไปที่ Liberation ก่อน แล้วก็ Forte Circuit ตามด้วย Basic แล้วก็ตามด้วย Skill แล้วปิดท้ายด้วย Intro